สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันจันทร์ที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มานำเสนอครับ อนุสติคนสามนิ้ว กันยาต่อด้วยตุลา เป็นเดือนสิ้นปีเก่าขึ้นปีใหม่ของคนในระบบราชการ ช่วงนี้ก็นัวเนียกันอยู่กับการเลี้ยงรับเลี้ยงส่ง ไม่ว่ากันอยู่แล้ว มันเป็นการแสดงออกของสังคมมนุษย์ ที่ต้องมีจิตใจผูกพันและแสดงมิตรไมตรีต่อกันตามกาลอันควร คำว่าเกษียณ ถ้าแปลกันให้ตรงความจริงต้องแปลว่ากล่องสุ่ม เพราะเท่าที่ผมสังเกตบางคนเกษียณแล้วเฉา ตื่นเช้าขึ้นมางง จากที่ตื่นปุ๊บอาบน้ำแต่งตัว มีที่ทำงานเป็นเป้าหมาย ครั้นเกษียณตื่นขึ้นมา แล้วกูจะไปไหน เหมือนคนตายสามวัน แล้วรู้สึกตัวก็นั่งร้องไห้ เราตายแล้วหรือเห็นเขาแต่เขาไม่เห็นเรา มันเป็นทวิภพเศร้าของคนในระบบเกษียณ ชีวิตสิ้นสุดทางเลื่อน ให้ความรู้สึกกับตัวเองว่า โดดเดี่ยวเดียวดายอยู่ปลายโลกร้างประมาณนั้น แต่บางคนดีใจ เกษียณจะได้เป็นนายชีวิตตัวเองสักที อยากไปไหนก็ไป อยากนอนตื่นสายก็นอน อยากเที่ยวก็เที่ยว ชีวิตหลังเกษียณแทนที่จะเหี่ยว กลับสู้ซ่ามีชีวิตชีวากว่าตอนทำงานด้วยซ้ำ บางคนถึงกับพูดตลกลึก รู้งี้ลาออกสักตั้งนานแล้ว เพราะเกษียณปุ๊บ บริษัทใหญ่ๆรุมจองตัวให้ไปทำงานแค่เดือนละไม่กี่วัน แต่ได้เงินตอบแทนแต่ละเดือนมากกว่าทำงานราชการเกือบทั้งปี ไม่ใช่ทำที่เดียวนะ หลายต่อหลายคนทำกันคนละหลายๆแห่ง รวมแล้วเดือนๆรายได้เป็นแสน ผมมาตรองดู ทำไมเกษียณเหมือนกันกลับไม่เหมือนกัน บางคนเกษียณแล้วซาบซ่า แต่บางคนกลับซบเซา พอจะประเมินได้อย่างหนึ่งว่า เหล่านั้นส่วนหนึ่งเป็นผลสืบเนื่องจากตอนเป็นข้าราชการว่าตรงหรือคดต่อหน้าที่ เป็นข้าราชการรับใช้ชาวบ้าน หรือเป็นข้าราชการจ้องแต่จิกหัวชาวบ้าน เป็นไปตามภาษิตที่ว่า ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นาน พวกคดโกงตอนมีหน้าที่จะมีก็อย่างกำนันนกเท่านั้นที่เชิญไปทำงานด้วย อาจรวยฟู่ฟ้าได้สักระยะ แต่จะหาแบบจบสวยๆแทบจะไม่มี แต่ที่ซื่อสัตย์บริษัทใหญ่ๆเขายินดี และต้องการไปเป็นที่ปรึกษาคอยให้คำแนะนำไปช่วยบริหาร เพราะผลึกที่มีคุณค่าหายากจากบุคคลเหล่านั้นคือ ประสบการณ์ของคนทำงานสุจริต อย่าลืมนะ ในโลกนี้ไปให้สุดล่าฟ้าเขียว แต่สิ่งเดียวที่จะทำให้ธุรกิจนั้นๆ บริษัทนั้นๆ รอดและรุ่ง คือคำว่า trust เหตุที่คนดีมีราคาก็เพราะตรงนี้ ตรงความดีของคนดีนั้นเป็น trust ช่วยเสริมให้ธุรกิจและบริษัทนั้นๆเกิดมูลค่าเพิ่มทางความเชื่อถือยิ่งขึ้นนั่นเอง สิ่งที่ผมจะย้ำวันนี้ก็คือ เหนือทุกสิ่งในโลกนี้คือความซื่อสัตย์สุจริต ไม่ว่าจะยากดีมีจน เศรษฐี ยาจก ตำแหน่งสูง ตำแหน่งต่ำ ทุกคนมีโอกาสรุ่งเรือง ประสบความสำเร็จ ขึ้นไปอยู่ในจุดสูงสุดของชีวิตตามฐานานุรูปได้ทุกคน ถ้าคนนั้นดำรงชีวิตและงานซื่อสัตย์สุจริต แต่แบบทำปุ๊บหวังจะได้ปั๊บแบบนั้น ก็ไม่สุจริตตั้งแต่คิดหวังได้ คือผิดตั้งแต่คิดแล้ว ทำดีแบบไม่หวังผล นั่นคือทำด้วยซื่อสัตย์สุจริต ทำไปเรื่อยๆ ทำให้เป็นนิสัย ทำจนเป็นปกติ ในที่สุดดีนั้นผลจะออกมาดีเอง ในทางตรงกันข้าม พวกอสัตย์ทุจริต ทำเป็นประจำ ทำจนเป็นนิสัย ทำจนเป็นปกติของพวกอสัตย์ มีเงินโอนเข้าบัญชีคนละหลายๆล้าน แสนจะแฮปปี้ก็จริง แต่ลงท้ายวิบัติชิบหายคุกตาราง ส่งผลวอดวายทั้งตระกูลได้ง่ายๆ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว นั่นคือหลักของเหตุและผล ที่แผลงกันว่า ทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วแล้วได้ดีมีถมไป นี่คือหลักของหมาหางด้วน เคยได้ยินชื่อนายอานนท์นำพาไหม เคยได้ยินชื่อนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจไหม เคยได้ยินชื่อปิยบุตรแสงกนกกุลไหม เคยได้ยินชื่อรักชนกศรีนอกสสก้าวไกลไหม เคยได้ยินชื่อลูกเกดชนทิชาแจ้งเร็วสสก้าวไกลไหม เคยได้ยินชื่อโตโต้ปิยรัตน์จงเทพสสก้าวไกลไหม เคยได้ยินชื่อเพนกวินพริชชิวรักษ์ไหม เคยได้ยินชื่อไม้พานุพงษ์จาดนอกไหม เคยได้ยินชื่อไผ่ดาวดินจตุพัฒน์บุญภัทรรักษาไหม เคยได้ยินชื่อรุ้งปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลไหม และอื่นๆอีกมาก ช่วงปี หกสาม ถึง หกสี่ หกห้า เขาเหล่านั้นทำดีในแบบที่เขาคิดว่าดีสำหรับสังคมคนรุ่นใหม่ นับว่าฟูเฟื่องเรืองรุ่ง ในกลุ่มคนแนวคิดไม่สุจริตต่อความเป็นชาติไทย อันมีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นแกนหลัก การคิดดีทำดีในแนวของเขา ใครจะใช้วาจาหักล้างว่านั่นไม่ดี ถ้าเขาแย้งว่ามีอะไรยืนยันว่าไม่ดี จงเอามาสำแดง ในทันทีทันใดมันก็ไม่มี ตรงกันข้ามในทางดีของเขา คือตัวเลขในบัญชี มีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แต่ถ้าใช้หลักเหตุและผลที่ว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เป็นบทพิสูจน์ ตอนนี้เราก็เริ่มเห็นแล้ว บุคคลตามชื่อเหล่านั้น การทำดีในแนวทางช่วง สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมา ได้รับเสียงสนับสนุนจากคนแนวคิดเดียวกัน ล่มชาติ ล้มสถาบัน ทั้งในชาติ นอกชาติ ฉูดฉาดมาก ถึงขั้นธนาธรประกาศสู้เป็นไทยถอยเป็นทาส ประตูบานแรกเปิดแล้ว ปิยบุตรโพสต์เสนอแนวคิดส่งตรงจากฝรั่งเศส ทำข้อเสนอให้รอดิคัลที่สุดก้าวหน้าที่สุดไต่เพดานให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ภายใต้ระบอบที่เป็นอยู่ พร้อมกับยืนยัน ยกระดับให้ข้อเสนอนี้เป็นข้อเสนอขั้นต่ำที่เราจะไม่ถอยไปมากกว่านี้ หากข้อเสนอนี้ไม่ได้รับการตอบสนอง สถานการณ์จะสุกงอมจนเลื่อนถลายให้ปฏิรูปกลายเป็นปฏิวัติ นี่คือปฏิรูปแบบปฏิวัติ การกระตุ้นเรารุ่นใหม่สามนิ้วขณะคึกสุดให้ปฏิวัติแบบขุดรากถอนโคนคือแบบราดิคัลนั้น เป็นแนวเสนอที่ซื่อสัตย์สุจริตต่อชาติบ้านเมืองหรือไม่ ผมบอกแล้วสรุปด้วยความคิดต่างยากสรุปที่ลงตัว แต่ขณะนี้ด้วยหลักเหตุและผลให้บทสรุปที่พอจะลงตัวแล้ว นั่นคือจากปลาที่ระเริงลากสายเบ็ดผ่อน สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมาถึงบทสรุปโดยอัยการสั่งฟ้องคดีและนำคดีฟ้องต่อศาล ถึงตอนนี้ถึงวาระสาวเบ็ดกลับในชั้นศาล พวกปลาหน้าสามนิ้วทั้งพ่อปลาแม่ปลาลูกปลาศาสดาปลาติดเบ็ดมาตราหนึ่งหนึ่งสองมาตราหนึ่งหนึ่งหกดิ้นกระเดวเรียงแถวตามศาลนัดทีละรายสองราย ล่าสุดยี่สิบหกกันยายนหกหก กรณีชุมนุมสิบสี่ตุลาคมหกสาม นายอานนท์นำพาพูดจาปราศัยหมิ่นสถาบันตามมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ศาลอาญาพิพากษาจำคุกนายอานนท์สี่ปีไม่รอลงอาญาและปรับ สองหมื่น บาททนายยื่นขอประกัน สามสิบกันยายนศาลอุทธรณ์มีคำสั่ง ไม่ให้ประกันนายอานนท์โดยพิเคราะห์ความหนักเบาแห่งข้อหาและพฤติการแห่งคดีประกอบพยานหลักฐานในสำนวนแล้ว การกระทำของจำเลยกระทบกระเทือนและสร้างความเสียหายต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข พฤติการเป็นเรื่องร้ายแรง ศาลชั้นต้นพิพากษาลงโทษจำคุกสี่ปี หากอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวมีเหตุเชื่อว่าจำเลยจะหลบหนี จึงไม่อนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวจำเลยระหว่างอุทธรณ์ให้ยกคำร้อง นี่คือบทพิสูจน์ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเป็นคำตอบในประเด็นซื่อสัตย์หรือสัตย์ที่ยึดถือได้ และในพรรคก้าวไกล ยังมีสสที่จะต้องเดินขึ้นศาลตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองเป็นบทพิสูจน์ว่าที่เขาทำก่อนเป็นสสนั้นเป็นการทำดีหรือทำไม่ดีอีกหลายคนเช่น รักชนกศรีนอกสสกทมบางบอนหนองแขม ลูกเกดชนทิชาแจ้งเร็วสสปทุมธานี โตโต้ปิยรัตน์จงเทพสสกทมพระโขนงบางนา บอกได้คำเดียวหลังจากที่ศาลท่านเมตตาให้โอกาสกลับตัวกลับใจมาหลายต่อหลายครั้งแต่หาได้คิดกันไม่ ก็จะเห็นว่าการตัดสินของศาลช่วงนี้ในคดีว่าด้วยความมั่นคงและว่าด้วยสถาบันพระมหากษัตริย์จะเคร่งครัดตามบทบัญญัติเป็นบรรทัดฐาน ขอที่กล่าวนามเป็นสังเขปมาแต่ละท่านข้างต้น จงโชคดี คนปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงิน มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ